หน้าร้านของเราเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนอกเหนือจากที่เราเอามาพูดในวันนี้ New Balance กับ ASICS นะคะ สนใจ New Nike ด้านหลังครับก็สามารถมาพูดคุยกับเราได้นะคะ
ด้านหลัง เพิ่งแซวกับตองไปเธอประมาณว่าเราแบบสมมติว่าเราเดินไปอย่างนี้ใช่ไหมแบบเดินไปปุ๊บทำแบบปุ๊บรองเท้าออกมาเลยอย่างเงี้ย
ตึง
<laughs> อยากทำแบบเฮ้ยอยากได้โลเว่ใช่ไหมหยิบออกมาอย่างเงี้ยแล้วแบบ
หยิบออกมา
โลเว่เลยอย่างเงี้ยอยากทำได้บ้างอ่ะที่หลังบ้าน
เธอ หางานยากให้แอดมินหลังบ้านแล้ว
มันเพิ่มลูกเล่นไงนี่อยากได้ไนกี้หยิบออกมาปุ๊บเป็นไนกี้เลยอย่างเงี้ยที่หลังบ้าน
หยิบออกมาเอ้ยเห็นคอนเทนต์ใช่ไหมที่แบบดูรูปอะไรแล้วมันปึ้งขึ้นมา
เออที่หลังบ้านช่วยรับไปพิจารณาด้วยจะได้เพิ่มสีสันให้กับการขายของเรา
ใช่ใช่เห็นคอนเทนต์ <laughs> จะเสกมายังไงคะ เดี๋ยวเขาจะหย่อนลงมาให้ เอาสลิงลงมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ที่หลังบ้าน
หยดอ๋อ
เดี๋ยว เข้ามาให้อย่างนี้ใช
แบบพิเศษ
่
เอาคู่นี้
คู่นี้
ต่อไปนะคะ เราจะพูดถึง Nike ปึ้ง
เฮ้ย
รับให้ได้นะ
คู่ไหนคู่ไหนเฮ้ยนี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
รับให้ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
<laughs> อยากเล่น
เอาเมื่อกี้อยากพูดเรื่องอยากพูดสีอะไรต่อไปก่อน
อ๋อแป๊บนึงเมื่อกี้เราทำอะไรอ่ะ <laughs> พี่หลังบ้านบอกวิวอย่าเล่นอย่าเล่นนี่เรามีคู่นี้ด้วยคุณผู้ชมนี่คู่นี้นี่
<laughs> อยากให้เสกมาไหม
อยากให้เสกมาทำยังไงดีอ่ะทำไงดีแป๊บนึงนะ
โยนไปปึ้ง
<laughs> คุณผู้ชม
เดี๋ยวปิมเสกมาให้
นะปิมเสกมาให้
มาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ปึ้มนี่มาแล้ว
เสกมา
<laughs> ชอบ
อยากให้เสกมาเสกมาแล้วตึ้งมาแล้วนะคะ
ตึง สำหรับคู่นี้เป็นรุ่นอะไรคะปริม
สวยมากค่ะ Nike Kobe 5 Proto